ดูดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โยชิให้นมหมูไหม หนูอย่าเอ้ย ดูหมูดิ อุดอุดอุด
อ่ะชี้
อุ้ย โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบโยชินะคะ โอ้โหหน้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปตลาดมอญกันที่สวนผึ้ง เห็นเขาว่าเปิดเป็นวันแรกเลยนะ แต่ว่าตอนนี้พี่ยิ้มยังไม่ตื่นเลยค่ะทุกคน ว่า
อืม
เขาแต่งตัวกันหมดแล้ว ไปแล้วว่า
ไหนอ่ะ
ไปตลาดมอญ
อ๋อไปเลยไปเลย
ไปอะไรแล้ว งั้นไปเลยนะกลับเลยนะ
อืม
ให้ปู่พาไปนะ
อืม อืม
นี่ดูทุกคนแต่งตัวกันหมดแล้ว เยวเยวพร้อมแล้วเนี่ย ไป
อืม
ไหมเนี่ย เร็วๆทุกคนรออยู่
อืม
ไป
หนาว
เร็วๆลูก
โอเคโอเค
โยชิปลุกพ่อปลุกพ่อเร็ว ปลุกพ่อไป เพราะว่าวันนี้เราจะไปไหนด้วยลูก สวนสัตว์ใช่ไหม เราไปเที่ยวสวนสัตว์ไหม ไปไหม ใครไปสวนสัตว์ยกมือ เย้ เห็นไหม ลูกจะไปสวนสัตว์ สวนสัตว์มีอะไรบ้างครับ หมามีไหม กระต่ายมีไหม อ้าว แล้วสวนสัตว์มีอะไรบ้างอะครับ
มันไม่เคยไป
ไม่เคยไป อยากไปสวนสัตว์ไหม อยากไปยกมือ เย้ โอ้โห เห็นไหม
ไปไปไปเลย
เร็วๆเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวรอพี่ยิ้มตื่นนะคะ แล้วเราไปสวนสัตว์ แล้วก็ไปตลาดมอญกัน ไปค่ะ ยังไงคะคุณตื่นแล้วเหรอ
ถึงแล้วจ้ะ
ตื่นแล้ว
นี่เราก็จะมาหาอะไรกระแทกปากกันหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่
ตอนเราอยู่ที่ เขาเรียกว่าแม่กำปองนะฮะ
ไม่ใช่ แม่กำปองที่
<laughs> ลาดลีหมู่บ้านอะไรจะถามคุณป้าก่อน
ราชบุรี อ๋ออันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรคะป้าไม่ได้ว่า
คุณป้าครับนี่ถ้าตรงนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านห้วยน้ำใสลูก
อ๋อเป็นหมู่บ้านห้วยน้ำใสเลย
หมู่บ้านห้วยน้ำใส
นั่นแหละตามหาดู
คล้ายๆกับห้วยน้ำขาวอยู่ใกล้
ห้วยน้ำดังอ่ะ
ห้วยน้ำดัง
ที่เพชรบูรณ์อ่ะ
จะบ้าแล้วนี่คนงงกันหมดแล้ว เราอยู่ที่อะไรนะหมู่บ้านห้วยน้ำใส
<laughs> ห้วยน้ำใสราชบุรีสวนผึ้ง
สวนผึ้ง นี่ก็มาเจอร้านกาแฟนะคะ ชิคชิคคูคู
ชิคๆนี่โอ้โห
ทำเสร็จแล้วน่ากินมาก
ของใครอ่ะ ของใครอ่ะของใครอ่ะ
ของเยล นี่เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูก่อน
ดูนะครับนี่ถ้าตอนนี้นะพูดเลยนะว่าอาจจะเป็นหมู่บ้านลับแลก็ได้
ใช่ ต่อไปอาจจะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีคนมายังไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของจังหวัดราชบุรี
คือง่ายๆคือสุดเขตแดนสยามอะ
สุดเขตแดนสยามแล้วก็เป็นหมู่บ้านปิดยังไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ยังไม่เปิดเรามาเจ้าแรก
วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูตลาดมอญเป็นวันแรกวันแรกจริงๆที่เขาจัดขึ้นมาครั้งแรกจริงๆในประเทศไทยยังไม่มีใครมาเลยเราเป็นเจ้าแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหม โอ้เสียดายคือพรุ่งนี้เขาจะแบบใส่ชุดมอญอะไรอย่างนี้
พรุ่งนี้จะยิ่งใหญ่กว่านี้ <laughs> ใช่
แต่ว่าเรามาวันนี้แล้วก็เลยถือโอกาสว่าเดี๋ยวไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูแล้วกัน
ใช่
และนี่ก็คือ
ก่อนอื่นดูดิขนมเค้กในป่า
หัวน้ำใสหัวน้ำใสคืออะไรวะ เนี่ยชื่อน้ำ
ห้วย
อ๋อห้วยน้ำใส หัวน้ำใส
หัวน้ำเชื้อหรือเปล่า
เป็นไงบราวนี่ช็อกโกแลต
บาวนี่แนะนำเลยนะครับแนะนำเลยว่าบ้านห้วยน้ำใสนะฮะจังหวัดราชบุรีสุดทาง
ไปแล้ว แล้วคนมันไม่เยอะนะตอนเนี้ยตอนนี้นะ
ตอนนี้ไม่มีคนวิวดีบ้านอยู่หน้าน้ำตกแบบสารพัดอะมาเมื่อกี้ก็คือเจ้าของรีสอร์ทที่เราอยู่นี่แหละขึ้นไปดูบนตลาด
พาทุกคนไป ตลาดมอญวันแรกครั้งแรก
วันแรก ที่แรก
ที่แรก
คนแรก
คนแรก
ทีมแรก
เป็นยูทูบเบอร์คนแรกจริง
ยูทูบเบอร์คนแรก
เยียวเชื่อว่าหลังจากเนี้ยต้องมียูทูบเบอร์มารีวิวอีกเยอะมาก
ใครมาคนหลังคือว้ายคนหลังคนหลัง
ตบทันที
นี่ครับ number one ครับนี่ครับ
อ๋อถือว่าโชคดีแล้วกัน
ตอนนี้แล้วครับเราก็เดินตามดากของหนังเยียวขึ้นไปนะครับ <laughs> เรากำลังจะไปเที่ยวที่หมู่บ้านห้วยน้ำใส
ไหน เมื่อกี้มึงยังบอกเอาไก่จินอยู่เลย อะไรของมึงวะ
เราก็จะถ่ายแบบนี้ไปเลยนะครับนู่นครับพี่โบอยู่ด้านหลัง มาเร็วขึ้นมาเร็วนี่ได้อุ้มลูกนะครับ
ไม่ยอมเดินค่ะ
ไม่ยอมเดินนะ ทำไมถึงไม่เดินโดชิ เด็กคนนี้บอกเลยนะครับเส้นทางนี้แบบ
รถลวดอ่ะรถลวด
เอารถเลยเหรอโอ้โหซื้อแล้วเหรอ โอ้โห ยังไม่ถึงไหนเลยซื้อแล้วอ๋อเนี่ยเหรอ
เขาเห็นรถ
รถ 5 บาทเนี่ย
เอารถตำรวจคันหนึ่ง
นี่อันนี้เป็นร้านค้าร้านแรกเลยโยชิก็หวดซะแล้วนะฮะรถหลวด
เอาไหมนี้นะโอเค กับอันนี้ขนมเนี่ย
เป็นไงมึงลูกกู
อ่านว่าอะไร
เท่าไหร่คะ
ไหน ร้านค้าประจำหมู่บ้านโอท็อปรับ
7
บัตร ATM
7 บาท
เขาเขียนอย่างนั้นจริงเนี่ย
7 บาท
พี่โบก็กระเตงลูกมาเป็นชาวมอญเลยนะจ๊ะ
กับวันเกิด
<laughs>
โอ้ผีเสื้อป่า
เออผีเสื้อนี้ดิสวยว่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
ผีเสื้อนี้สวย
ว้าว ไก่ย่างกำลังย่างเลย
ย่างเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จแล้ว
แล้วก็มีกระป๋องจอด้วย
เอาไหม
เดี๋ยวลงมาดิ
ค่ะ
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยว
จริงๆ ถ้าไปเที่ยวเอาจริงๆถ้าเปรียบเทียบไปเที่ยวแม่กำปองหน้าเนี้ยก็ร้อนอย่างนี้เหมือนกัน
อย่างนี้อะนะ
ก็คงไม่หนาวหรอก
แต่ว่าที่นี่ใกล้กว่ามากเลยนะ โหที่นี่เหมือนญี่ปุ่นเลยอะไอเยว
ข้างในตรงนั้นเหมือนมากเลย
โหดูดิ ดูนะครับดูโหสวยงามมากเลยอะ
แล้วมีน้ำด้วยนะเข้าไปดูไหม
เดี๋ยวเข้าไปดูกันเข้าไปดูกัน
ดูได้เขาให้เข้าได้
แต่ห้ามส่งเสียงนะบ้านเนี้ยคือจริงๆอ่ะเป็นบ้านของคนกรุงเทพเขาแล้วเขาก็เปิดให้เราเข้ามาเที่ยวได้ แล้วดูดิอุ้ยเหมือนญี่ปุ่นเลยอุ้ยวิวดีมากอะ
ตอนนั้นที่เราไป
สุดทางแล้ว
เป็นไงบ้างวันนี้ต้องบอกว่าสุดทางก่อนวันนี้สุดทางรักเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เขากำลังจัดเตรียมสินค้าอุปกรณ์อะไรกันก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะฮะเราเป็นเจ้าแรกมาบุกเบิกก็เลยเดี๋ยวไปหาซื้อของกินข้างล่างกันตอนเนี้ย
คือถ้าเป็นช่วงที่ คนที่ดูอยู่มาอย่างเงี้ย
น่าจะของขายแบบตึมๆ
น่าจะของขายเต็มแล้วแหละป้าบอกว่าเขาเป็นคนมอญอ่ะเนาะเขายังทำอะไรไม่ค่อยเป็น
ใช่ ใช่ใช่ยังไม่เซียนยังไม่เซียนเหมือนคนแถวปลายแถวอะไรเอาง่ายๆก็คือถ้ามาเดินเล่นอ่ะบรรยากาศจะเหมือนแม่กำปองเหมือนปายเหมือนอะไรงั้นอ่ะ
ต้องให้ เหมือน
ที่เป็นชาวเหนือชาวอะไรขายของตามหน้าบ้านเป็นของเป็นของอะไรนะเขาเรียกประจำท้องถิ่นนะ
จริงๆอากาศก็เย็นๆอยู่นะ ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้นเลยนะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเซนนารีฟาร์มนะครับ อยู่ที่ราชบุรีเราพาน้องโยชิมาดูแกะแพะหมาแคะ
ขี่ไหมขี่ม้าไหม ขี่ม้าแคะไหม ขี่ปะ
ตัวอะไรอ่ะ เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ย
แมวหมู แมวไปวิ่งไปดูเลย วิ่งไปดูเลย ไม่สนใจอ่ะ
ขี่ได้เปล่าครับ
ไม่สนใจม้าเหรอ
ค่าใช้จ่ายยังไงพี่
ที่มาแคร์รอบละ60 บาทครับ
อ๋อ
ขี่ไหม
ขี่เป้าหนูจะขี่เป้าอ๋อไปดูหนูกันไปไปดูหมูกันไปไป
เอาไปดูหมูก่อนเดี๋ยวค่อยมาม้าไปเร็ววิ่ง
รอบหนึ่งไปไหนอะพี่เนี่ยเหรอ อ๋อ อ๋อ โอ้ยตื่นตาตื่นใจ
ตัวซื้อแค่ให้โยชิป้อน
อ่ะ
ดูดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โยชิให้นมหมูไหมหนูอย่าเอ้ย ดูหมูดิอุดอุดอุด
อ่ะชี้ ให้เนี่ยทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
โอ้โหย
อ่ะจับดิอ่ะจับ
อุ้ยโอ้โห
เป็นไงเป็นไงโอ้
ว้าว
โห
ให้น้อง
แย่งหมูกินนะ
ให้น้องให้น้อง
เฮ้ยหนูกินแย่งหมูไม่ได้นะให้หนูกินปั๊มปั๊มปั๊มให้น้ำออกปั๊มให้น้ำออก
โอ้โห ว้าว
โอ้โห
โอ้อนาคตพวกมึงก็ไม่แค้หรอกกูรู้
โอ้โห
นี่เร็ว
ขายหมด
เป็นไงมีตั้ง5 ขวดแน่อ่ะโอเอาไปให้ นี่
มานี่มั่งมานี่มั่ง
ไปนู้นมั่ง
มานี่มานี่มั่ง
นี่ พี่โบดู
แบ่งกันแบ่งกัน
พี่โบดู
โอ้โห
เดี๋ยวชี้เป็นไงดูชี้ดูนี่
มานี่
เร็วโอ้โห เหมือนมึงไม่เคยได้แดกอ่ะ
ถูกไหวที่หาย
โอ้โห โอ้โหกินอะไรกันขนาดนั้นนะ
กิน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 
กินนะกินอ่ะกินนะกิน
โหโคตรไวอ่ะ
อาชี้ให้ตัวไหนชี้ให้ตัวไหนอาชี้ให้เป็นตัวตัวชี้ให้เป็นตัวตัวอันนี้เยอะครั้งแรกของโยชิที่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่ใช่
ที่โยชิรู้เรื่องเข้ามานะ
เขาตื่นเต้นน่ะ
วันนั้นที่พาไปอัปปาก้าฮิวแม่งไม่รู้เรื่องหา
ยังไม่รู้เรื่องอ่ะหนูให้
อ่า
อ่ะหนูก้มด้วยดิก้มก้มแบบนี้ก้มแบบนี้
อ่ะ อ่ะอย่างไอ้อ้วนอ่ะกินให้หมดเลยไอ้อ้วน
นี่
เอ้ยเยสตัวที่มึงป้อนอยู่เหมือนมิยูลูกมึงเลย
เฮีย
เหมือนที่เป่ง
อ่ะหมดแล้วหมดแล้วอ่ะอันนี้ขนมั
หมดแล้วคร บ
ให้พอแล้ว
พอแล้วป้าเดี๋ยวไปดูอีกนะเดี๋ยวมีอีกนะลูก
อันนี้กินไม่ได้มีอีกมีอีก
โอ้โหเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นอีก ไปดูอะไรต่อดี
โยชิไปดูอะไรต่อดี
หมาแคะหมาแคะ
น้องป้อนน้องปลามันก่อนแล้วก็ป้อนน้องเป็ด
อ๋อครับชี้
อ๋อ
เป็ดเร็ว
ไปดูเป็ดกันทุกคน
เร็วเร็ว
นี่เป็ดนี่ลูก ว้าวเป็ด ระวังหล่นนะลูก
โยนให้ปลา เนี่ยจับเนี้ย โอ้ เร็วหน่อย
โอ้โหปลาเต็มเลยอ่ะ
โอ้ให้น้องเป็ดด้วยนู่นตัวอะไรนู่นตัวอะไร เร็ว เร็ว ให้เป็ดให้เป็ด
เออให้อาหารเป็ดเลย
คว่ำเลยคว่ำเลย
อู้
โอ้โห
อู้อุ้ยหมดแล้วเย้
ไป
ไป
ตบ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 
ไปให้อาหารแกะกัน
นี่เร็ว
เอาโดดลอดห่วงเร็ว
นี่ลูก
ห่วงไฟด้วยห่วงไฟ
ให้เขาถืออันหนึ่งให้เขาถืออันหนึ่งโยชิ
มันจะมีคมคมบาดบาดป่ะ
เอาโยชิเอาอาหารเป็ดอีกแล้ว
เอาขโมยของ
ไปดูดิ
ไม่ทันนะมึงไม่ทันแล้วมึง
โยชิตื่นเต้นมากกับการมาสวนสัตว์ครั้งนี้หมา
เขาบอกยีราฟ
ตัวอะไรลูก
ถือไปให้เฮ้ยเขาให้กินเปล่าเขาให้ตัวอะไรกินอ่ะ
ระวังหมากัดนะลูก
เฮ้ยหมากัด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 ไปตรงนู้นนู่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 น
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่เอาไปให้ตัวนี้กิน
ตัวอะไรโยชิตัวอะไร แกะเปล่า ใช่แกะไหม ใช่แกะโอเคใช่แกะงั้นไปให้แกะกินเลยลูก
ครับผม
ผักเลย
เร็ว ต่อมา
โอ้โห แกะ
ระวังมันกระโจนใส่นะ
แกะใหญ่เอาตัวไหนดีตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นไปตัวเล็กเนาะ
แจกแจก
เร็วเร็วโยชิมาตรงนี้โยชิมาตรงนี้ เอาเรียกมันเรียกมัน มามามา มามามา มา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 แกะมา ไม่อยากกินแกะไม่อยาก
นี่ชี้มานี่นี่เร็ว มันคงเบื่อ
เออมันไม่ค่อยอยากกินปกติ
อิ่ม นู่นนู่นนู่น
มันรุมเลยนะ
นี่โอ้ยนู่นเขากินกันเต็มเลย
หิว
ให้เขากินแล้วนี่เห็นไหม
เฮ้ย อ่ะหนูให้มันดิ
อ่ะยื่นให้
ให้น้องแกะแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โห
โห
โอ้โหน้องหิว
นี่ชี้เองโดนดึงเข้าไปในนู้นแน่
น้องหิว
น้องหิวเปล่า โอ้เป็นไงล่ะ ดึงโยชิก็เดิน
นี่ตัวอะไรลูกตัวอะไร
แมวโอ้โหแมวเหมือนไงวะเนี่ย
แมว เร็วเร็วให้น้องเร็วน้องหิวน้องหิว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตกใจเลยครับบอก สนุกเขาละอันนี้ก็วันตะลอนทัวร์ของเรา <laughs> พาเด็กมาเที่ยว โหโห โหโยชิโห กัดกัดกัดอ่ะให้เร็วให้เร็วให้เร็ว ให้เร็วให้เร็ว
โอ้
อืม
คุณลุงไปไหน
เอาไปบ้านพักคนชรา
เลออยู่ไหนนะ
อยู่แถวนั้นแหละ
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง
ลูกหลานไม่ดูแลเลยเนาะเราอะ
มันเอาเงินไปหมดมันก็ไปแล้ว
แสดงเหมือนกัน
ปลายชีวิต บ้านปลายชีวิต